วัดศรีสว่างอารมณ์ บ้านจุม ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ช่องกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เจ๊ก้อยขอนำพาพี่พาน้องมาชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่แห่งนี้เหมาะแก่ลูกหลานสายญาณพญานาคที่นับถือปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแม่ย่ามณีจันทราเนาะค่ะ เพิ่นจะมีทั้งกายมนุษย์และก็กายพญานาคเนาะค่ะ ที่เกิดจากการเจ้าอาวาสพระอาจารย์ศิวกรเพิ่นได้นิมิตฝันเห็นปู่องค์ดำเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็เลยได้มีใจใสศรัทธาที่จะจัดสร้างองค์ปู่องค์จำลองของปู่ขึ้นมาให้พี่น้องได้มากราบไหว้ขอพรกันเนาะค่ะ จากประวัติที่พระอาจารย์เพิ่นเล่ามาเพิ่นได้ฝันเห็นอ่าปู่องค์ดำเนาะค่ะ ฝันเห็นงูตัวสีดำแล้วก็ได้เห็นอ่างูตัวสีดำที่เป็นตัวจริงๆของเพิ่นเนาะค่ะ ขึ้นมานอนอยู่อ่าที่นอนของพระอาจารย์ เลยทำให้พระอาจารย์เพิ่นเชื่อถือว่าปู่องค์ดำอยากให้สร้างองค์จำลองขึ้นมา พระอาจารย์ก็เลยได้จัดสร้างขึ้นมาโดยที่พระอาจารย์ก็บ่ได้คิดว่าจะทำจนสำเร็จได้เนาะค่ะ แต่จริงๆแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ก็ได้ดึงอ่าญาติธรรมจากหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอเข้ามาร่วมทำบุญร่วมสร้างองค์จำลองของปู่จนสำเร็จเสร็จสิ้นได้โดยที่บ่น่าเชื่อเนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่เจ๊ก้อยเดินทางมากราบไหว้ขอพรองค์ปู่เจ๊ก้อยจะสัมผัสได้ถึงความมีมนต์ขลังความศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่ตลอดเวลา โดยที่จะรู้สึกขนลุกขนพองอยู่ตลอดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่ให้น้องเราได้เข้ามาสัมผัสด้วยตัวของเจ้าของจริงๆเนาะค่ะพี่น้องจะได้รู้ว่าที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเลยล่ะพี่น้อง นอกจากนั้นก็ยังมีองค์พระแม่ธรณี องค์ปอพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ แล้วก็จะมีถ้ำให้เราเข้าไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางนาคปก พระอ่าพุทธรูปอ่าแก้วมรกตเนาะค่ะ ทรงอ่าจักรพรรดิเนาะค่ะพี่น้อง ให้เราได้กราบไหว้ขอพร แล้วก็มีองค์ปู่ฤาษีปางต่างๆเนาะค่ะ ในถ้ำนี้ก็รู้สึกเย็นกายเย็นใจ บ่อยากจะออกเลยล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วจะบ่อยากจะออกจากถ้ำนี้เลยค่ะพี่น้อง เย็นอีหลีค่ะ ขนาด อ่า เจ๊ดาวเนาะค่ะ ที่เพิ่นมากับ อ่า เจ้ก้อยก็เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย ข้อยเข้ามาแล้วข้อยบ่อยากออกไปเลยพี่น้อง บ่อยากออกไปเลย ไอ้เจ้ว่าซั้น มันเย็นเย็นอีหลีพี่น้อง เย็นจนขนคิงลุกได้พู้นล่ะพี่น้องสัมผัสได้ หลังถ้ำนี่ก็จะเป็น อ่า ทางเดินออกมาเนาะค่ะ จะมีต้นไทรใหญ่เนาะค่ะ ซึ่งรากของ อ่า ต้นไทรก็ย้อยลงมาเป็นพุ่มเป็นพวง เบิ่งแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นี่มีเต็มเปี่ยมเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมี อ่า ทางลงไปศาลากลางน้ำเพื่อที่จะไปเลี้ยงปลาเนาะค่ะ หรือว่าไปนั่งพักนั่งชม หลังจากที่เลี้ยงปลาเสร็จเราก็จะเข้ามากราบไหว้ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลาเนาะค่ะ ในโบสถ์น้อยๆของ อ่า วัดแห่งนี้เนาะค่ะ เพื่อเป็นการขอพรให้เดินทางตลอดปลอดภัย แคล้วคลาดทุกอย่างก่อนกลับบ้านกลับช่องเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มี อ่า ทั้งเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับ เอ่อ องค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ ให้เราเช่าบูชาไปเป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของและครอบครัว อ่า หลากหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเด้อค่ะพี่น้อง เห็นแต่ภาพอาจจะถ่ายให้เบิ่งบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะ เจ้ก้อยถ่ายให้เบิ่งบ่ครบเนาะค่ะ ต้องมาเบิ่งด้วยตัวของเจ้าของเองเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ศิวกรก็ขอเชิญเนาะค่ะ ทางบ้านจุ้ม ตำบลเชียงเพ็งได้เลยเนาะค่ะ